ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เพจดังขุดคลิปความสนิท เพจดังขุดคลิปความสนิทไบร์ท วชิรวิชญ์กับอภิรักษ์แต่ยังไม่พบหลักฐาน ต้องบอกว่าล่าสุด เพจดังขุดคลิปความสนิทไบร์ท วชิรวิชญ์พระเอกดังกับอภิรักษ์ผู้บริหารสูงสุด Forex 3D เมื่อ 8 ปีก่อน แต่ยังไม่พบหลักฐาน ต้องบอกว่าทำสะเทือนวงการอีก เมื่อเตรียมเรียกสอบคู่จิ้นวายหลังมีภาพสนิทกับผู้บริหารคดีแชร์ลูกโซ่ Forex 3D โดยทางเพจดังอย่างเจ๊มอย108ได้แชร์ข้อความของเต่าทีวีพูที่มีเนื้อหาว่าเรียกสอบอีกคู่ เตรียมเรียกคู่จิ้นวายสอบคดีแชร์ Forex 3D เหตุมีภาพสนิทผู้บริหาร ท่ามกลางชาวเน็ตที่เข้ามาคาดเดากันอย่างมากมายว่าบวชลหรือเปล่าคะบวหรือเปล่า ตอนนี้อาจไม่ใช่แค่ช่องน้อยสีเลิกลาก น่าจะเลิกลากกันทั้งวงการ คิดอยู่ว่าต้องโดน คงเป็นผู้เสียหายอีกตามเคย ผู้เสียหายที่ไม่แจ้งความจ้ะ ต้องบอกว่าล่าสุดทางเพจดังขุดคลิปความสนิทไบร์ท วชิรวิชญ์พระเอกดังกับอภิรักษ์ผู้บริหารสูงสุด Forex 3D เมื่อ 8 ปีก่อน ยังไม่พบความเชื่อมโยงพระเอกดังกับกระบวนการแชร์ลูกโซ่ โดยเพจรวบรวมผู้โดนโกงจาก Forex 3D ได้โพสต์ระบุข้อความว่า วิดีโอนี้ถูกโพสต์ใน YouTube ของ CEO ตั้งแต่ปี 2014 CEO เริ่มเทรด Forex ช่วงปลายปี 2014 และมาระดมทุนตั้งบริษัท Forex 3D ในนาม RMS Familia ในปี 2015 ไบร์ทจะอยู่ในเฟรมกับ CEO ตั้งแต่ 2014 และไปงานเลี้ยงบริษัท หรือแม้แต่โชว์รูมรถบ่อยครั้ง แต่ยังไม่มีชื่อไบร์ทเป็นกรรมการบริษัทอะไรของ CEO นะครับ ไม่มีรูปรับของ ไม่มีรูปนั่งทำงาน ไม่มีเมลของไบร์ทในเซิร์ฟเวอร์บริษัท และจริงๆก็มีดาราโดนสอบไปเยอะนะครับ เพียงแต่ส่วนใหญ่ไม่ได้ออกข่าว วงเล็บและผมก็ไม่ได้ลงด้วยครับ ยกตัวอย่างหนึ่งละกัน เคส CEO ไปเช่าบ้าน แถวรัชดา มีเงินโอนเข้านายหน้า นายหน้ายังโดน DSI เรียกไปสอบเลย DSI จะตั้งต้นจากเส้นทางการเงินก่อนครับ ไม่ใช่รูปจาก IG แบบนักสืบโซเชียล แต่ผมสำหรับไบร์ทถ้าโดน DSI เรียกไปสอบจริง แกน่าจะรอดนะ FC อย่าเพิ่งตื่นตระหนกตกใจ ซ้ายสุด นิโค ผู้บริหาร Forex 3D สถานะหลบหนีหมายจับอยู่ออสเตรีย กลาง อภิรักษ์ ผู้ก่อตั้ง Forex 3D สถานะนอนคุก ขวาสุด ไบร์ท วชิรวิชญ์ ดาราดังช่อง GMM ถ่ายแฟชั่นอยู่อังกฤษ ขอบคุณข้อมูลข่าวจาก ทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ